ดูสิ จะทำให้ดีกับทำให้แย่ซะอีกแล้วทุกคน ดู ทำกิ่งพริกหักค่ะพริกขี้หนูสวน ทำไงดีเนาะเนี่ย กิ่งมันหักค่ะทุกคน ก็เลย จำใจที่จะต้องเด็ดมันเนาะ หัก เสียดายจัง กลับมาจากขายนมนะคะมาดึงให้มันสักหน่อยนึงสงสารจัง ดูอวดมะละกอด้วยนะคะทุกคนเนี่ย ไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ ตอนซื้อมากินลูกยาว น้ำหนักเกือบ4 โลนะคะ แต่ดูดิมันออกมา ลูกป้อมๆจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า มันเป็นอะไร นู่นรกหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่ดูผลงานของคนใจร้ายทำของย่านะคะ ดู เอาน้ำร้อนมาลวกของย่านะคะ มะละกอ ต้นคู่กันนะคะไม่เหลือง แต่ต้นนั้นเหลืองไปเลยเพราะว่า เขาคงเอาน้ำร้อนมาลวก ขอให้เวรกรรมมีจริงนะคะ ทำร้ายจิตใจคนอื่นเขา